สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำหมูสามชั้นเค็มทอดนะคะ ก็เอาน้ำมันใส่กระทะก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทอดพริกก่อนนะคะ ทอดพริกขี้หนูแห้งก่อน แล้วก็เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ เอาใส่เยอะๆเลยไว้ทอดหมูนะคะ ก็เอาหมูสามชั้นนะคะ ที่ย่าพรหมักเค็มไว้แล้วค่ะ ใส่น้ำปลาไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยผงนะคะ พริกไทยป่น หมักไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ทีนี้เราก็เอาแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ โรยไป โรยไปหน่อยนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้านะคะ แล้วก็เอาน้ำนะคะ ใส่ไปสักหน่อยหนึ่ง เพื่อให้แป้งเนี่ยคลุกเคล้าเข้ากับหมูนะคะ เราก็รอ ให้น้ำมันร้อนๆก่อนนะคะ ตอนแรกเราก็ไฟตั้งไฟแรงๆก่อนนะคะ เดี๋ยวพอทอดไปสักพักเราก็หลี แล้วก็เอาหมูใส่เลยค่ะ สามชั้นนี้เราก็เอาหนังออกนะคะ ไม่เอาหนังนะคะ เพราะว่าหนังเนี่ยบางทีก็เหนียว แล้วก็ทอดยาก เอาแต่สามชั้นล้วนๆอันนี้นะคะ แล้วก็แต่ไม่เอาหนัง เอาหนังออกอย่างเดียว แล้วก็หั่นชิ้นพอคำค่ะ ตอนนี้เราก็กลับนะคะ กลับกุ้งหมูนะคะ อันนี้เป็นสามชั้น เค็มนะคะ ทอดเค็มเราก็หมัก แต่เค็มไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ไม่เหมือนกับทอดไฟกลางๆนะคะ ทีแรกก็แรงๆได้ แล้วเราก็ลดไฟลง เราก็ทอดไปเรื่อยๆ จนฝ่า เราจะชอบค่ะ จะถูกใจแล้วก็เอาขึ้น บางคนอาจจะเอากรอบเลย บางคนก็ไม่เอากรอบนะคะ แล้วแต่นะคะ การทำอาหารก็แล้วแต่เราค่ะ ถ้าใครมีวามีเวลานะคะ ก็ทำอาหารทานก็จะอร่อยค่ะ กว่าซื้อเขา แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ซื้อเขาได้ค่ะ ซื้อเขาก็จะมีราคาแพงหน่อยนะคะ เพราะเขาทำเสร็จแล้วเขาก็ต้องคิด แล้วไหนเนื้อหมูก็จะหดมา แต่ย่าพรว่าเราทำดีกว่าค่ะ เราก็จะได้ปริมาณเยอะๆนะคะ กับราคาหมูนะคะ ที่ซื้อไปเท่าๆกันเนี่ย ถ้าเราทำเองก็จะได้เยอะแต่ว่าก็ต้องเสียเวลาทำ การทำอาหารของย่าพรนี้ก็ทำให้ดูนะคะ ว่าในแต่ละวันของย่าพรเนี่ย ทานอาหารอะไรบ้างย่าพรก็ไม่ได้เป็นคนที่ทำอาหารเก่งหรอกนะคะ ก็ทำแบบบ้านๆทั่วๆไป ทำตามที่ใจตัวเองชอบนะคะ เวลาปรุงอะไรอะไรก็ใส่เอาเองค่ะ แล้วแต่เราเพราะว่าแต่ละคนนะคะ กินอาหารเนี่ยก็จะกินเค็มกินหวานกินเปรี้ยวกินเผ็ดอะไรเงี้ยไม่เท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำนะคะ แล้วก็ปรุงตามที่เราชอบนะคะ ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ค่ะ ว่าจะต้องใส่อย่างเงี้ยเสมอไปนะคะ แล้วแต่เรา ใครชอบเค็มมากก็จะอาจจะใส่เค็มมากหน่อย ใครไม่ชอบเค็มมากก็ใส่น้อยหน่อยอย่างเงี้ยไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์นะคะ ว่าจะต้องใส่อย่างเงี้ยเสมอไปส่วนมากอาหารที่ย่าพรทำนี้ย่าพรก็ไม่ได้กำหนดนะคะ ไม่ได้ชั่งนะคะ ส่วนมากจะไม่ได้ชั่ง จะใช้วิธีการชิม ชิมไปนะคะ ใส่แล้วก็ชิม ถ้าเกิดไม่อร่อยก็เพิ่มได้ แค่นั้นเองค่ะ เพียงแต่ว่าเราไม่ปรุงรสให้เข้มข้นมากจนเกินขนาด จนเพราะว่าพอเราปรุงไปแล้วจะแก้ไขยากนะคะใส่ทุกอย่างนะคะ เครื่องปรุงทุกอย่างก็ใส่น้อยๆก่อน การทำแต่ละครั้งไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าย่าพรไม่เคยวัดนะคะ ไม่เคยชั่ง เวลาย่าพรไปซื้อสามชั้นทีก็ซื้อเป็นโลสองโลเงี้ย เราก็มาทำ ทำเสร็จแล้วก็มาแช่ตู้เย็นไว้ ทำครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ เนื้อหมูนะคะ ก็จะทำแบบนั้นไม่ได้ซื้อมาปุ๊บก็ทำหมดเลยนะคะ เพราะว่าซื้อมาเยอะๆเลย เป็นโลสองโลอะไรเงี้ย เราก็มาทำ ทำเสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ไปทำครั้งต่อไปเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งก็จะเอาขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะเอาขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่า ใช้ได้แหละ เราก็ปิดแก๊สค่ะ เราก็พริกนะคะโรยไป พริกแห้งที่เราทอดค่ะ เผื่อใครอยากจะทานเผ็ดนะคะ นี่ค่ะ สามชั้น เค็มทอดของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ